เอากุ้งใส่เป๋าแล้วลงไปงมเหรอ
เออลง นั่นหนึ่งซื้อออกโลเท่าไหร่
ฮะถามช่างดิถามช่างมึงได้เลยอยากกินก็ซื้อเลยช่างมึงเขานี่แล้ว
โอ้ โอ้
เยอะเลยมั้ยเยอะเลยอ่ะโอ้
ไอ้มอนทำอะไรของมึงอ่ะกุ้งใส่ปลาเลยร้อน
ทำไมงมไงทำไมงมไงทำไมงมมิสเตอร์สัน
ร้อนจับกุ้งดิสองตัวนั้น
ก็แปะมาซี่เลยซื้อเอา แล้วย่างกินเลยเนี่ยไม่ได้ไปซื้อกุ้งแล้วซื้อปลาซื้อไปซื้อนี่แล้วไก่แล้วกุ้งกันเนี่ย ถังอยู่ไหนอ่ะ
ครับ ไอ้สัตว์เอ้ย แล้วมึงลงไปเพื่ออะไรอ่ะ งมกุ้งงมกุ้งกุ้ง
ลงกุ้งงมกุ้งงมกุ้ง โอ้ดูลงกระเป๋า ลงกุ้งลงกระเป๋า มันร้อนมันเชื่อไหม
กุ้งโดนหนีว่ะ
มีอ่ะ
มี
โดนมีอ่ะ
ตัว กุ้งโดนหนีอ่ะ
ว่ายไปงุ้นว่ายไปงุ้นว่ายไปงุ้นเลยเก๋าจับไปดิ
มันไม่กล้าจับความดีด
อ่ะงั้นถือกล้องนะ
มันชอบดีดอ่ะ
แทนดู
อ๋อกุ้งดีด
โอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไปซื้อออกเอา เดี๋ยวไปซื้อออกเนี่ยถ้ามึงถามช่างมึงโลอะไร เอาตัวใหญ่
เอ้า
ตัวใหญ่ดิย่างกันตรงนั้นเลย
ไอ้ต้มก็ได้ครู
ย่างได้ feel ฝ่ามันกินไหม้ด้วยทั้งหมึก ย่างได้ feel ฝ่า
มอสทำอะไรอ่ะ งมกุ้งงมกุ้ง
ที่บอกก็ห้ามย่างอะไรครู
อ๋อเหรอห้ามย่างเหรอ
เออถ้าไปบ้านครูได้
อ๋อโอเคโอเคงั้นได้เสมอ
ถ้า
ทำไมอ่ะ
ต้มเอาได้ครู
นะมันเป็นนี่มันเป็นทริคของเขา
ต้ม เขาถือมางั้นแม่ยายก็ถือมางั้น
ใช่
ใช่มันเป็นทริคของเขา แต่ละบ่อแต่ละบ่อ
ท้าย
บางทีคนเลี้ยงกุ้งเขาไม่กินกุ้ง
ใช่ ได้ไหมลอง
ได้เสมอ
ไม่ใช่
ให้มันงมหมดเลย
เอองมถ่ายแล้วก็ <laughs> ให้มันได้ feel อ่ะแบบไปตั้งกองอยู่เรื่องงมไปอ่ะอะไรเงี้ยครูเนาะ
แน่ใช่ใช่ใช่
มันเยอะกุ้งมันเยอะ
มันต้องถ่ายออกมาไงมันไม่โต กินอาหารเปลืองอีกต่างหากไม่โต
แต่ก่อนเยอะกว่านี้ครูลากจากนี่ไปอ่ะถึงนู่นแล้วเอามาใส่บ่อตรงนู้น
อืม อือฮึ เก๋าลงมั้งเปล่า ลงมั้งเปล่า
จาก300 โลอ่ะลากออกไป 200
ไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ทัน
กว่าโล
ไม่ครับมันดี
ดูปากเลยเขียวเลย <laughs> ดูปากเลยเขียวเลย
เออ
นี่เขามิตรสันนะครับ สันขวานเนี่ย
ทางขวาเนี่ย
<laughs> มิตรสันนะครับ
อันนี้เห็นด้วย ขวานอ่ะ
<laughs> เห็นด้วยอย่างยิ่งใช่ไหม
ไม่ดุยกไงวะนั่นหนึ่ง
ไม่เข้าแล้ว
เหรอ
ยกครั้งแรกแล้วลงไปกวนไม่เข้าแล้ว เข้าไหมไม่เข้าหรอก
มีเปล่าไม่มีแล้ว
เออ
มีไหม
ไม่มี
มีทางนี้
เงียบๆ2 ชั่วโมงอ่ะชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะเข้ามากินอีก
งั้นต้องวิ่งไปเอาเตาที่บ้านนะ
ต้องเงียบ
ย่างหน้าบ้านกันแหละเตาที่บ้านนะไปวิ่งให้มอสวิ่งไปเอามา มันไปนู่นแล้วไปตามมันไป เอาแล้วครับของแท้ของแท้ต้องลงแล้วนี่
กุ้งมันจะถอยหลัง
กูให้มึงจับกุ้งไม่ได้จับหอยขึ้นมาไอ้นี่จับหอยสักเคยตัว <laughs> ชินแต่หอยนะเราอะ
ไอ้หมอมึงทันไหมน่ะ
อย่าไปเลียนแบบพี่ปิ๊งเขาสิอุ้ย ฮะอะไรเหรอ
อะไรเนี่ย
นี่
โยนมานะโยนมา
คัดตัวใหญ่ขึ้นมา
อะไรเนี่ย
โหกล้ามใหญ่ วันนี้กล้ามใหญ่จับกล้ามมาสิครับมันจะไม่กัดเนี่ยจับกล้ามมันอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นป่ะ
กลัว
จับกล้ามมัน วันนั้นแค่ บีบนิ้ว ถ้าลงใน YouTube ขึ้นเหลืองเลยครับ <laughs> ติดเหลืองเลย
ทรมานนะครู
ทรมานคน
ฮะ
<laughs> ก็มันร้องโอ๊ยโอ๊ยใช่ป่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
วันนั้นน่ะโอ๊ยโอ๊ย
ผมนึกว่า คือมันไม่ใช่ทรมานสัตว์นะครูเนาะ
ใช่มันมองเป็นอะไรก็ไม่รู้
ถ้ามันไม่ร้องไม่เป็นไรนะครูเนาะใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ทีนี้มันร้องมันเหมือนมันทรมานนะ
ไม่รู้เหมือนกันถึงมึก อะไรแก
กุ้งดิ
อะไรของมันวะ ทำหมึกไร้เลยครับ ให้เราชมบรรยากาศ ตัวใหญ่สิเอาเรียกมาทำไมแล้วไปเล็กปล่อยไป
ก็เนี่ยกุ้งมันโดดขึ้นบอยเซฟมันเลยฉับ
เอาใหญ่ๆหน่อย ให้หนีหัวนมให้หนีหัวนมดิ
เฮ้ยบุหรี่หมดเลย
เอาสมน้ำหน้า <laughs> โป้
โอ้ ย
โอ้ เอามาดีมันมา
ไม่ต้องเอาแล้วดูไว้เนี่ย
หมดกันตากแดดโอ้ยหมดเลย บอกแล้วมือถือก็ขอออกให้หมดก่อน จบข่าว
แล้วก็ลืมแล้วด้วยสิ
เอาไปตากแดดรสชาติเปลี่ยนแล้วนะ
<laughs> จะเปลี่ยนใช่
เนี่ยวงบอกเลยว่าให้เลิกได้แล้ว
เนี่ยก็วันนั้นไม่บนหลวงพ่อโสธรให้บอกให้ว่าหาคันเบ็ดเจอเลิกบุหรี่เลิกกัญชาล่ะ ฮะ
ใช่พี่ผมก็ลืมเลย
นั่นน่ะ
นี่ ผู้ช่วยที่เจอ
หน้าติดอ่ะ
หน้าซีดเหรอ
สปิน นั่งหน้าจ๋อยเลยอ่ะ จริงถามสปินดูดิ
โอ้
นั่งแบบอย่างนี้เลยอะ
ไม่เอาอะไรแล้วแบบ
กอดอย่างเงี้ยกอดอย่างเงี้ย ซึมอย่างเงี้ย
อ้าวลึกสิตรงเนี้ยทั้งหมดเขาดูดน้ำเข้าดูดออกกันตรงเนี้ย
พี่ได้ถ่ายผมภาพนิ่งป่ะตอนที่ผมถือปลามา
ถ่ายเป็นวิดีโอครับจะส่งให้ ก็ไปตัดเราจะตัดแชปเอา
ครับ
ปีไม่ต้องตกแล้วล่ะมันเดินมาขนาดนี้
ไม่กินนั่นแหละ เรือ
ดิดออกไปเมื่อกี้นี่
เราไปเล่น เดี๋ยวก็มาถึงตรงเนี้ย
เนี่ยเราก็เดินหน้าถึงเองนะเนี่ย เฮ้ย
ต้องไปทางอื่น
อย่างนี้ดิอย่างนี้ดิมอสดำน้ำไปแล้วเกี่ยวปากปากเกี่ยวเบ็ดไอ้ปิ้งขึ้นมาเร็ว
บอสมากินเบ็ดกูดิ
ปิดเพลงหน่อยเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ แมนเอาช้อนอีกส่งแม่แมนเนี่ยมาขยับตรงนี้แมน ตีลำบากหน่อย
ต้องใจเย็นๆเนาะ ต้องใจเย็นๆ ที่มันมีที่เหวี่ยง มันแคบเนาะ
มันสนุกกันอยู่สองคนแล้วครับ
กุ้งหนีไปเซฟไปเซฟไปยกกุ้งตูไปโยนตูมเลย หนึ่ง
ไหนอะ
นี่
จับก้ามมันที่
ไม่กล้ากลัว
ไหนวะ
เอาเปล่า
อันนั้นเล็ก
นี่ไงเนี่ยจับก้ามมันเงี้ยเนี่ยจับก้ามมันอย่างเงี้ยเนี่ย
เอาเปล่า
ไหนอะ ไข่เหรอ ได้ มันไม่ตัวเมีย
อย่าโยน
จะอะไรเดี๋ยวชั่งกิโลไปรีบชั่งมือออกไป
หนึ่งจ่ายไปก่อนนะ
จะใหญ่กันนะ
สิ้นเดือนรวยอ่ะ
หนีบหัวนมนะหนีบหัวนม
ไม้แทงหลังตกใจ
กุ้งหนีบหัวนม
หนีบหัวนมไม่เท่าไหร่ทีนี้หนีบไอ้
หนีบหำเหรอ
ใคร
นู่นเลยว่ายไปกลางๆเลยกุ้งอยู่กลาง
ตายดิ ร้องเหมือนคนโดน
เอ้าก็ล็อกก็ว่ายเหมือนไอ้นี่ไงอะไรนะโจไอ้ มิตรสันไงเร็วไอ้สันขวาเร็ว
สันขวาเร็ว
เร็วเข้า
ขึ้นมาหัวเขียวผีอ่ะ
สันขวานี่นะลูก
เนี่ยใครเขาดูบุหรี่แล้วไม่ดับ
เออ
เดี๋ยวไฟ
เดี๋ยววางเพลิงส่วนช่างหมึกไอ้นี่ ให้เซฟ
เนี่ยหน้าแหหวานนี่
ฮะ
ไปเอาแหมาหวานไป
เจ็บปวดและทรมานรวดร้าวเหรอ
เด็กนะเนาะกูเนาะถึงเด็ก ตามเรื่องนั่นแหละเนาะ สนุกขำๆ
มันเป็นช่องว่างระหว่างเด็กกับปัญญาอ่อนน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไร เดี๋ยวหล่อเขาหล่อก็มันทันทีนะหล่อ ไหนอะงมตั้งนานแล้วไหนอะ
อุ้ยปีตำ
ไหนอะ
กุ้งมารอปีตำอย่างเดียวเลย
แม่มันน่าจะหนีหัวนมมันทิ้งนะ
ไม่ล็อกยักษ์อ่ะบอกไอ้กุ้งเลยจะตาขาด
จับได้แล้วไหม
จะทุบแม่ง หวานแหเลยมอส
นี่ก็ความพยายามสูงมากเลยครับนั่งตกกุ้งครับ ความพยายามสูงมากเลยอ่ะไอ้พวกนี้ก็ว่ายน้ำก็อยู่ตรงเนี้ย ความพยายามสูงมากสู้ๆปิ้น น้ำเป็นกำลังใจให้เสมอ
ไปครับ เฮ้ยกุ้งโดดไปแล้ว
กุ้งมันกระโดดหรือมั้งดูมึงเล่นกันดิ
แหมทีแรกงมงมงมอย่าจะเอาแหแกพวกมึงนี่
เล่นอีกแล้ว
มึงไม่วิทย์บ่อช่างหมึกอะไรฮะ
ก็เลยทำจริง ช่างเอาท่อมาดิ
ลากท่อวิทย์เลย
บ่อนู้นบ่ออะไรบ่อกุ้ง
มึง
เอ้ยนั่นหนึ่งหนูยืมปืนหน่อย
ฮะยิงใคร
ยิงกุ้ง
ยิงกุ้ง
กุ้งยักษ์ กุ้งยักษ์
เนี่ยเอาเลยเอาเลยเนี่ย
มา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 
นี่
ยิงไอ้เฮีย
จับก้ามาโยนขึ้นมา
หลุดเหมือนเดิม ไม่รู้ดักเกี่ยวนั้นปึ๊ก
เอาเชือกผูกเลยป่ะเนี่ยผูกเลยป่ะ
กูกล้ามเหรอ กูกล้ามดิ้นกล้าม
แล้วเอาไปปล่อยมันเนี่ยเอาไปปล่อยตรงกลางบ่อเลยอะ
เฮ้ยอีกแล้วมึงจะดึงขากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอาหลุด ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
วัดไปวัดไปวัดไปดิไปอีกดิไปอีกดิไปอีกดิ
หรือว่าจะกามกุ้งจะจับ
เฮ้ย
กุ้งกินอย่างนั้นเหรอ
วัดหยบไปหน่อยดิ
ฮะเฮ็ดเคสถาบันไหนวะเนี่ยกุ้งกินอย่างนี้ เอาแก้มข้างกินด้วยนะ
ใช้นี่กินเอา
กดใส่นี่เลย กินหมดตัวเล็กตัวใหญ่
กุ้งบอกยอมแพ้แล้วนะ มันเล่นบีดแล้วยอมแพ้เลยเอ้าแล้วอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ตัวอยู่นี่กล้ามหลุด
เอาโยนขึ้นไป เอาไป
อ้าวกุ้งตาย
ยิงดิ
เอาโยนไว้
โยนไปเดี๋ยวเน่าเออ
โยนขึ้นไป
มีกลิ่นนึกไหม
มันจมดินตายเหรอหรืออะไร
ใช่
นอกน้ำ จริงๆน้ำมันต้องสวยกว่านี้ น้ำมันต้องสวยกว่านี้
กุ้งกับกามมันกุ้งมันเยอะมันมีตายบ้าง
มันก็เหมือนเส้นผมอะที่ร่วงอะ
มันเยอะมาก เป็นพันๆตัว
นี่เขามุดหลังเจอรังแตนดีเถอะเขาทั่ว
จริงกูไปก่อนละเดี๋ยวสนโลก
ว่ายน้ำข้ามบ่อได้เลยอะ
ไอ้นั่นแหละ
ร้อนมาก
ผมต้องเอาผ้าชุบ
เดี๋ยวก็ไข่ด้วย อยากกินไข่